สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราว่า ตกใจหมี
อะไร
นี่เราอยู่กัน Dead Rails นะครับซึ่งซอมบี้เยอะมากแล้วยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่มานี่ใครเก๋าด่าหน้าเข้ามาเลยเก๋าเหรอฮะเก๋าเก๋าเหรอ
ยิงมัน ตื่นเต้นมากนี่ครับมาแล้วครับมีเพื่อนบอกให้เล่น Dead Rails นะครับแล้วก็มาแล้วนี่มาเลย
นี่ยิง เลยนี่แน่สอยสอยนี่แน่
นี่เอาสิ เอาสิมาเลยมาเลย
มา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 ใครเก๋าด่าหน้าเข้ามาเก๋าเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ข้างหลัง นี่ข้างหลัง
ยิงมันยิงมัน
โอ้โห ภารกิจที่เรามาล่าซอมบี้ตอนนี้เนี่ยก็คือเราจะมาสร้างคุกกันนะครับเจ้าหมีจะมาสร้างคุกตรงรถไฟนี่เพื่อมาขังซอมบี้นั่นเองเนี่ยซอมบี้ที่เกินการอยู่ แล้วครูบอดี้ก็จะหาทรัพยากรนะครับมาแปะเอาไว้ให้เจ้าหมี นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุกของเราจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันก่อนข้างในมีเหล็กมีอะไรไหมอ๋อนี่ไม่ใช่นี่มันเชือก
ฉันเจอหนึ่งในของที่เราตามหาแล้ว
ว้า ดิซอมบี้
ช้อปปี้ช้อปปี้ช้อปปี้อ่ะเนี่ยทุบทุบเลยเนี่ยมายิบเดี๋ยวเนี่ยทุบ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 นี่แน่
ซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา
นี่เราต้องใช้ลวดหนามอันนี้ด้วย
ในคุกต้องมีลวดหนามใช่ไหมเจ้าหมีนี่
ต้องมีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่นี่ไง
นี่เดี๋ยวก่อน
เราจะทำเป็นช่องๆหรือทำเป็นทางยาวดีเจ้าหมี
ทำเป็นช่องๆดีกว่า
ทำเป็นช่องๆนะได้เราก็ไปหาก่อนหาทรัพยากรมีเยอะไหมคุณบาดีข้างในหมู่บ้านนี้
กำลังหาอยู่เอ้ยพวกเราเจอของดีด้วย <laughs> ป้อมปืน
โอ้ยเจอป้อมปืนแล้วเหรอโอ้โห
เฮ้ยกลางคืนเฮ้ยพระจันทร์สีเลือดแวมไพร์จะมาพวกเราระวัง
ว้ายไปแล้วไปแล้ว
แล้วพายเหรอนี่เนี่ยเพ
นี่ก่อนเร็ว
นก่อนเพนก่อน
ยิงไปก่อนงั้นเราต้องเดินทางก่อนนะสิใช่ไหมคุณบอดี้
ใช่เพราะก็คือมันอันตรายมากเราควรไปจากที่นี่ก่อนเลยอย่างแรก
มาอยู่ตรงนี้กว่าสว่างกว่านี่จะถึง 10,000 แล้ว
เมืองแล้วจะถึงเมืองแล้ว
เย้ถึงเมืองแล้ว
โอ้โห
เย้เมืองหยักของเยา
ไปเราจัดการเรื่องทรัพยากรกันก่อน
มีอะไรบ้าง
ถ้ามีขายอะไรอ่ะมีของขายไหมอ๋ออุ้ยฉันไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะลืมเลยนี่ครับขาย
ไอ้ซอมบี้
อันนี้
แล้วก็เอาเงิน
มีปืนลูกซองให้ใครจะเอาก็เอาไปแล้วก็ของอันนี้
อุ้ยรูปปั้นใครอ่ะขอละ
เดี๋ยว
ได้เก็บนี่เก็บอุ้ยมีนาฬิกาด้วยเหรอเพิ่ม
มีด้วย
ขายแล้วก็ได้เงินโอ้ได้5 บาทเองอ่ะตรงนี้ป้าเจ้าหมี
นี่ไงเจออันนึงแล้ว
ไหนอุ้ย
แล้วมันซื้อไงอะ
เอาไปวางบนโต๊ะแล้วก็คิดเงิน
วางบนโต๊ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่แล้วก็มีเครื่องคิดเงินอยู่กดคิดเงินไป
โอ้
20ฉันต้องจ่ายปะเฮ้ยเจ้าหมีจ่ายแล้วอ๋อก็หยิบได้เลย
นี่ฉันจ่ายแล้ว นี่ไงซื้อได้เรื่อยๆเลยนี่ไง
เจ้าหมี นั่นแหละนี่เอา
ไปขนไปเยอะๆเลย
<laughs> ทำไมแกมีตังค์เยอะจัง
ไอ้หมดแล้วตังค์หมดแล้ว
ตาฉันปึ๊บเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะนี่
ทำไมแกเงินน้อยจัง
ซื้อได้อันเดียวอ่ะแล้วใครเอาม้ามา
ฉันเองแหละพอดีเห็นมันจอดอยู่เฮ้ยเดี๋ยวของเดี๋ยวฉันเก็บไปให้
<laughs> ได้อุ้ยขี่ม้าทุกคน
ขี่ม้าใช่ขี่ม้าได้
วิว เจ้าหมีขี่ม้าแล้ว
ไหนหมา
นี่มีม้าด้วยตรงนี้ขี่ม้าได้ต้องขี่ดิ
เฮ้ยหมา นี่
<laughs> เฮ้ยเราเอาซอมบี้มาเป็นทรัพยากรได้แล้วเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งขี่ม้าด้วยอ่ะ
มีสองตัวเลยเหรอเจ้าต่อ
ใช่วิ อยากเอาไปด้วยจังเรามาดูกันเอ้ยอย่างนี้เราก็ต้องเก็บเงินเยอะๆเก็บของเยอะๆดิเพื่อไปขายใช่ป่ะเจ้าหมี
ใช่
โอเคงั้นรอบหน้าเราไม่รู้ว่าจะมีเหล็กขายหรือเปล่าจะมาทำเป็นกรงขังนะครับไหนขอดูซินี่คุณยายมี20ป่ะอ๋อหมดแล้วเอ้ยซื้อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อป่ะ เฮ้ยแกนี่เจอเหล็กเหรอ
นี่เจ้าต่อเดี๋ยวมีเหล็กอันเบ้อเร่อเลยแล้วก็มีลวดหนามด้วย
โอ้ยดีเลยอย่างนี้เราก็ไปได้แล้วโอ้ออกไม่ได้
ใช่ถ้าออกไม่ได้แกลองใช้กระเป๋าเก็บดูก็ได้นะ
ใช่ใช้กระเป๋าเก็บก่อนเก็บนี่ลวดโอเคเรียบร้อยว้ายว้าย
โอ้ยตกใจ
อะไรนักหนาเนี่ย
ตกใจ
นี่เจ้าหมีนี่ฉันมีของให้แกดูนี่
มืดไปหมดเลยอยู่ในเนี่ย
อยู่ในบ้านเมื่อกี้
อยู่ในบ้านนี่เจ้าหมีอยู่ในบ้าน
ตัวอะไรมาตีตัวอะไรมาตี
เฮ้ยหมีตัวหลังมีตัวตีหมี
เหรอ ซอมบี้เหรอ
นี่เป็นไง
โอเคเยียบย
นี่ได้เหล็ก
เยียบโย
ว้าย
โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้โผล่มาอีกแล้ว
นี่ ฉันยิง เรียบร้อยปาเรารีบขึ้นก่อนดีกว่า
มาเร็วมา
เจ้าหมีขับไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยน่ากลัวมากโอ้เดินทางกันต่อโหครั้งที่แล้วซอมบี้โหดมากเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะเดี๋ยว เนี่ย
มันนี่
ไหนดูดิ
มันเหมือนปราสาทเลย
อันนี้ป้าที่มันเป็นแบบว่าอัปเดตใหม่ไหนดูซิ
น่าจะใช่นะ
ที่นี่เหรอเฮ้ยเจ้าหมี
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ลงมาแล้ว
เอาไป
จัดการหน่อยแล้ว
นี่
ยิงอยู่
ยิงนี่แน่
ว้าวบอดี้ชุบชิงชุบชิงชุบชิง
โอ้โหเดี๋ยว
ชาวบ้านเรียกลูกน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเยอะเลยมันมาเยอะหมีระวังหมี
ตัวเลยหลายตัวเลย
เดี๋ยวจุกจริงอะไรล่ะ
จุก
โดนธนูปาก
นี่แหละ
ไอ้เจ้าหมีโดนธนูปากเนี่ย
โอ้ย
ธนูปากเนี่ย
นี่ฉันก็โดน
ยิง
ไม่ต้องมาเยอะจังเลยอ่ะ
เยอะจริงเยอะจริง
เฮ้ยมันยิงด้วย
ต่อตรงกลางมีดาบปักอยู่ด้วยแกไปดึงออกแล้วจะดูปักหัว
หัว
เจ้าหมีจะตายแล้วเจ้าหมีจะตายแล้ว
ถอยก่อนจะมีถอยก่อน
ฉันมันโหดมากเลยอ่ะ
นี่อ่ะเจ้าหมี
หมีพันได้โอเคหมีพันเอง
ข้างในมีดาบด้วยลองไปดูหน่อยดิมันดึงออกได้เปล่า
ตรงนี้เหรอมีดาบเหรอนี่เหรอไหนดูสิได้จริงปะเนี่ยโอ้ เฮ้ยเจ้าหมีมีดาบจริงด้วยไหนลองดึงดิ
ไหน
โอ้โหใช้เวลาดึงนานมากเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอสมาเดี๋ยวล่อให้ดึงดาบไปแกนี่มาช่วยหน่อย
อยู่มานี่แหละ
โอ้โหนี่บอส
อึดซะด้วย
อึดมาก
เฮ้ยเรามาตรงรถไฟได้ไหม
นี่ฉันดึงดาบอ
ให้เจ้าหมีดึงดาบ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันล่อให้แกนี่ไปรอตรงรถไฟเดี๋ยวล่อไป
ไปเลยเดี๋ยวฉันไปรอตรงรถไฟให้
เฮ้มานี่บอสครับหมอ
เจ้าหมีดึงไปนะ
มีดึงดาบรถไฟมีกระสุนเยอะแต่ว่าใครก็ได้ไปประจำรถไฟก่อนเดี๋ยวล่อไปให้
เดี๋ยวต้องอ้อมไปตรงนู้นเลยเหรอนี่เราก็เดินมาตรงนี้ก็ได้นี่ไงรถไฟอยู่
เอาเหรอเอา
โอ้ยรถไฟก็อยู่ข้างหลังแกเนี่ยจะให้ทุกคนอ้อมไปทำไมล่ะ
เดี๋ยวฉันกูสาเดินอ้อมแม่
หมีมาแล้ว
หมีมาแล้วผู้กล้าหมีจัดการเลยหมี
มาพบกับเอ็กคาลิ
นี่มาตรงรถไฟมาตรงรถไฟมาตรงรถไฟ
เอาป้อมปืนยิงมาเลยเจ้าตา
หมีมาพบกับดาบ
นี่
เอาเลย
ว้าว
ผู้กล้าหมีโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหมีมันฟันดาบแล้วฟ้าผ่าเห็นปะ
ใช่ โอ้ นี่ใช่ไหมศักยภาพของเอ็กคาลิเบียล
เบอร์ ของหมดยังข้างในอ่ะเดี๋ยวนะดูเวลาให้หน่อยดิ
เวลาตอนนี้8 นาฬิกาน่าจะ2 ทุ่มแล้วแหละไม่น่าใช้8 โมงเช้าแน่ๆ
เจ้าหมีกลับ
ต้องไปฟาร์มนะกลับเลยเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็จะนี่แล้วว่าเวลาดึกแล้วว่า
แต่ฉันได้ดาบเอ็กคาลิเบอร์มาแล้วนะจะกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยกลางคืนแล้วไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ
ไปเลยไปกันต่อเลยไปมาเช้าแล้วเจ้าหมีเจ้าหมีมีดาบเราไม่กลัวนะครับเราจะไปหาเหล็กมาทำคุกกันในนี้จะมีของดีอยู่เจ้าหมีเต็มเลยนะข้างหน้าเห็นปะ
มาเลยพวกแกฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย
ข้างในนี้ก็เยอะหมี
ในนั้นมี
หน่อย
นี่แหละ
ข้างในผ้าพันแผลเยอะมากเจ้าต่อ
โอ้โหอุ้ยมันเร็วจัง
เร็ว
speed เลย
เราค่อยๆจัดการนะทุกคนนี่ headshot
นี่แหละมา
เดี๋ยวเก็บผ้าพันแผลไว้ให้นะพวกเรา
นี่ไงผ้าพันแผลเต็มเลยมาเจ้าหมีปะตรงไหน
ไอ้มาเลยมาพวกแก พวก
โอ้โห
เขาโอพีจริงคนนี้
ยอดเลยอ่ะเนี่ย
มาให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย
เวอร์ว่าดาบอะไรเนี่ยโอ้โห ช่วยยิงช่วยยิง
ไอ้ยิงโอ้ยไม่ผิด
โดน เจ้าหมีเลือดเอาผ้าพันแผลไป
ผ้าพันแผล
ผ้าพันแผล
ผีมาผีมา
ทำเจ้าต่อตอปิโด ผ้าพันแผลมา ด่วนเลยไม่ไหวแล้ว
กระสุนเยอะกระสุนเยอะ
กระสุนฉันหมดแล้วฝากเลยจะต่อ
ไหนมีอีกปะ
ในบ้านในบ้านนี่แน่
นี่
นี่แน่วางไว้
อย่าห้าว
ในบ้านนี่อ่อนอันนี้คน
เดี๋ยวนี่คนฉันเก็บของให้อยู่
โอ้มีเยอะเลยในนี้มีตู้เซฟด้วย
เฮ้ยตู้เซฟฉันมีรหัสนะมานี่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 มีแผ่นขาวๆนี่
เฮ้ยเจ้าต่อจะไปดูรหัสหน่อยสิรหัสอะไรอ่ะ
ไหนดูดิ
เดี๋ยวฉันเปิดให้มันใช้วิธีการหมุน
3 6 1 2 1
3นะ
6
แล้วก็อะไร6 6
แล้วก็1
1
2
2
แล้วก็1จบ
1
ว้าว
โอ้โห
หัวทองเพียบ
รวยแล้วเก็บ
ว้า
ใครก็ได้เก็บเลยสักคน
วเก็บให้หมดเก็บให้หมดแล้ว
โอ้โห
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดว้าว
จะมีเก็บเลยเก็บเลย
เก็บก่อนเก็บก่อน
สกุลเงินสกุลทองเก็บให้หมด
เดี๋ยวฉัน ไปกวาดล้างซอมบี้ก่อน
มันเก็บไงอะ
กด F หมีกด F F F
กด F เจ้าหมี
อันนี้ไม่มีเหล็กเลยโอ๊ยอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันนี่ไป
เฮ้ยโอ้โหแผ่นเหล็กเฮ้ยเจ้าตามานี่มานี่มานี่นี่นี่โอ้โหของเพียบเลยมาเอาเลยเนี่ยโอ้โห
เจอแล้วเหรอ โอ้เก็บเลยเก็บเลยคุณบอดี้เก็บไปไว้ในรถไฟ
โอเคเดี๋ยวเก็บไปให้ได้
เข้ามาเลยเข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
รถไฟหมดแล้วหมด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 
กลางคืนแล้วไปเลยไปวิ่ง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 
หมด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 
วิ่ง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 
แล้ววิ่ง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 
หมดแล้ว
ไหนอยู่ไหนกันอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่ฉันอยู่ข้างหลัง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
แกเจ้าต่อเจ้าหมีอยู่ข้างหลังนี่
เจ้าหมีมาเร็วเร็วซอมบี้มันน่าจะมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเดี๋ยวก่อน
มันมาแน่ๆแหละ
โอ้ยมนุษย์หมาป่ามา
ไหน
อ๋อ
เฮ้ยซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วโอ้ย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 
เฮ้ยเร็วรีบขึ้นไปแล้วเร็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 ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันขับเองมา
ฉันคุ้มกันให้เจ้าหมี
มีตายทั้งตัวเอาใบบัวไม่มาปิด
โอเคฉันขึ้นรถมาแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เรียบร้อยไป
ไปเลย
แล้วไป
เลย
ไปเลย
แล้วไปแล
ไปก่อนไปก่อนไป
ไป้
ว
ก่อน
เลยไปเลยไปเลย
โอ้เดี๋ยวนะนี่เจ้าหมีแกโมเองเลยเหรอเนี่ย
นี่โมเองเลยทำห้องให้มันนี่ห้องน่าอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้
โอ้
นี่มันคุกนะ นี่จะขังพวกซอมบี้นะครับต่างๆแล้วมีภาพมาประดับด้วยเหรอเจ้าหมี
เอาภาพนี้ออกนี่ภาพไปแปะข้างนอก
อ๋อแต่ตอนนี้เดี๋ยวนะขาดอะไรบ้างอ่ะเจ้าหมีแผ่นโลหะเหรอ
นี่ ฉันอยากได้แผ่นโลหะอีกประมาณ 3-4 อันนะสวยเลย
โอเคนี่ครับเราก็จะได้ภารกิจและตามหาแผ่นโลหะเพื่อที่จะได้สร้างคุกให้เสร็จสมบูรณ์ฉันมีกระสุนอยู่12นัดอะไม่รู้จะพอไหม <laughs> คุณว่าดีมีเท่าไหร่อ่ะ
ฉันมีเกิน20อ่ะ
อ๋องั้นก็โอเคได้อยู่ปะมา
โอเคงั้นไปแล้วนะ
โอ้ยนี่ไงเมืองข้างหน้าซอมบี้เต็มเลยวู้ฮู้
เอ๊ะซอมบี้เต็มเลยจอดเลย
ตีแดกยิง
จอดเลยเอาเนี่ยปืนยิง
ทันแล้ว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 
ใช้ป้อมยิง ฮบ
โหแม่นมากต่อดูแกเลงปืนยิงเดี๋ยวโห
ใช่ เล็งทีละนิด
ปับปับ
เดี๋ยวใครเอามนุษย์หมาป่าใส่เข้ามา
ฉันเก็บมาแต่ว่ามีคนวางเจ้ามนุษย์หมาป่าไว้ไง
โอ้เฮ้ยเราเอาพวกนี้ไปวางวะให้มันถูกขังคุก
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายจะตายช่วยด้วย
ใช่ใช่ ไปถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยโอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยเจ้าครูบอดี
โอ้โหเรียบร้อย
แกนี่ ช่วยด้วย
นะฉันไม่มีผ้าพันแผลแกหยิบมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันช่วยเอง
นี่ไงผ้าพันแผล
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ข้างหลังซอมบี้
คุณครับ
โอ้ยโอ้
ก่อน
นี่ไง
ดีโอเคเก็บของแพงไว้ด้วยนะรูปปั้นทองคำ
นี่ไง
ฉันได้แวมไพร์ด้วยแหละนี่เมื่อคืนเนี้ยนี่เอา
นี่
มีคนมาขังแล้วเหรอเดี๋ยว
ฉันเพิ่งเห็นเอามีคนแอบมาขังอะนี่
ซอม แวมไพร์นี่ไงได้มาตั้ง2ตัวแน่งั้นตัวนี้ก็โหดมาก นี่ครับ
โอ้โห
เจ้าหมีปิดแบบโอ้โหปิดมิดเลยแต่ว่าเราต้องหาเหล็กเพิ่มนี่แล้วใครเอาเก้าอี้มาไว้ตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่ได้ไว้ฉันเป็นนั่งป้อมปืนตรงนู้น
อ้าวแวมไพร์
ใช่เนี่ย
ฮะ
จับขังแล้วเนี่ยกับพวกซอมบี้เนี่ย
อ้าวแวมไพร์ใช่ไหมมาขังกันเยอะๆเลยฉันคือแวนเฮลซิงนักล่าแวมไพร์นี่
เออ อุ้ย
ตะโกน
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเอารูปภาพมาปิดด้วยเหรอ
โอ้ ไอ้แวมไพร์มันจะกลัวรูปภาพ
โอ้เจ้าหมีเอามาปิดอย่างนี้เลยเหรอเออปิดไปก่อนเดี๋ยวมันหนีอ่ะตรงนี้น่าจะมีแผ่นเหล็กนะเจ้าหมี
ได้เลยแผ่นเหล็กใช่ไหม
ใช่ในเนี้ยอุ้ยมันยิงได้
นี่
โอ้นี่ไง
ด้วยเหรอ
มายิงอุ้ยซอมบี้ยิงปืน
มีซอมบี้ด้วย
นี่
หวด
นี่
ไอ้หวดนะ
มาใส่กระสุนก่อน โอ้นี่ปราสาทเหรอเนี่ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ภาษา
เป็นฝูงเลย
ซอมบี้ทหารนี่
นี่แน่
มันมีดาบด้วย
โอ้โห
นี่
เจ้าหมีพาเจ้าหมีพา
นี่แน่
ผานี่แน่
นี่
เจ้าหมี
เจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมีจะตายแล้วจะตายนี่นี่นี่ผ้าพันแผลผ้าพันแผล
ไอ้ช่วยด้วยจะตายแล้ว ผ้าพันแผลหน่อย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อันตรายมาก
นี่ยิงมัน
เดี๋ยวรอให้โอ้ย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 อย่าทำป้า
เจ้าหมี
นี่
เจ้าหมีผ้าพันแผล
เฮ้ยข้างใน
ไหนผ้าพันแผล
ในนี้มีบ้านแผลเพียบเลย
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยเห็นเปล่าว้าย
แต่มันมี
มีของแถม
โอเค
หมดยัง
โห เจ้าหมีผ้าพันแผลเต็มเลย้กระสุนโอ้โหเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยนี่เหลือช่วยเก็บ
โอ
ปะปะ
เฮ้ยคลังเก็บของเหรอไม่มีกุญแจดิ
จะมีแผ่นไม้
พวกเราฉันว่าเราไปดีกว่าเพราะไอ้พวกข้างในสี่ตัวมันติดบั๊กอยู่รีบไปเถอะ
ว่า อ๋อ
โอ้
ไปดีกว่า
ไปเถอะ ไปเถอะ
ไปแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้า
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยคาวบอยปล้นรถเอ้ยไม่ใช่คาวบอยไอ้พวกนี้
น่ากลัวเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
มาได้ไงเนี่ย
โอ้ยซอมบี้คาวบอย
มาเยอะแยะไปหมดเลยถอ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 ย
โอ้โหเจ้าหมี
เฮ้ยไม่นะหมี
นี่ไง
นี่แน่
เดี๋ยวเจ้าหมี
ไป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 น่ากลัวเกิน
ตุ นไว้เต็มเลย
ไปเร็วไปเร็วไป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 
ไปดีกว่า
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โหดมากแต่ละตัว
มันมืดจังจะใกล้มืดแล้วพระจันทร์จะตกดินแล้ว
ปะ
โอ้มืดแล้วมืดแล้ว
ไม่ใช่พระอาทิตย์
เอองั้นเราไปก่อนดีกว่าปะ
ยาวๆเลย
มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วเนี่ยจุดสิ้นสุดก็ยังไม่เจอแผ่นเหล็กเลยเนี่ยดู
จริงเหรอ โอ้เนี่ยทำคุกไว้อยู่นะครับทุกคนนี่เป็นแวมไพร์นะครับหมาป่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม้มาทำเป็นแผ่นเหล็กแล้ว
เออเนี่ยเรามาทำเป็นแผ่นเหล็กเป็นคุกแทนเห็นไหมทุกคนไหนขอดูข้างหน้าหน่อยอุ้ยข้างหน้าน่ากลัวมากยิงไม่หยุดเลยอ่ะนี่เรายิงสวนมันคืนได้ปะนี่แหละนี่แหละ <laughs> เหมือนจะไม่โดนนะทุกคนตอนแรกนึกว่าเป็น safe zone เลือดลดเลยเนี่ยมาเราต้องหลบด้านหลังก่อนไหนยิงมาสิเฮ้ยมันไม่ยิงแล้วโอเคนี่เจ้าหมีนี่เราไปต่อได้นะเนี่ยยังไม่จบกับคุก <laughs> นี่ครับแผ่นเหล็กไม่มีใช้ภาพเอาแทนนะครับอันนี้นี่เอาซอมบี้ไปทำเชื้อเพลิงก่อน เฮ้ย
ตั้งค่าหัวมันไว้
อ๋อมีค่าหัวด้วยเหรอไหนดูดิค่าหัวเท่าไหร่อ่ะโอ้ค่าหัว150
แปะไว้นี่ค่าหัว
มีค่าหัวด้วย
นี่คือค่าหัวพวกแก
แกไปนั่งตรงนู้นดิเจ้าหมี
มา
แกได้ตรงนั้นนั่นแหละแก <laughs> ถือดาบถือดาบ
ดาบด้วยใช่ไหมมา
ถือดาบ
แหกคุกกับตบให้หมดเลยมา
นี่ไงนี่เจ้าหมีนะครับเฝ้าคุกที่นี่แล้วดูหมาป่าแวมไพร์ซอมบี้โดนจับหมดแล้วนะครับในรถไฟแห่งนี้ปะลงมุ่งหน้าไปต่อดีกว่าปะคุณวาลีไปเลย
ครูวาลีขับไปเลย
โอเคได้เลย
นี่มันใช่ safe zone จริงนะ
มันจะไม่ยิงเราใช่ไหม
เมื่อกี้มันยิงเราอ่ะเนี่ย
มันยิงละมันยิง
มันยิงไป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 
เฮ้ยไปได้แค่นี้มันติดแล้วติดแล้ว
จริงเหรอ
ไปยิง
ไม่
ลุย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 
เดี๋ยวเราต้องสู้กับมันนะดิ
สู้มันสู้มันเรามันจะมาช่วยตัวประกันมันจะมาช่วยตัวประกัน
ใช่ ดิยิงข้างบน
นี่มาดิมาดิมาดินี่เก๋าอ่ะเก๋าอ่ะ
เฮ้ยข้างบนก็ไปแล้วเป็นไงโชว์
ตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
ไหน
ตัวประกัน
นี่ไงพวกเรามันสิ้นสุดรางรถไฟแล้ว
สิ้นสุดรางรถไฟแล้วนี่เราต้อง
กี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร
กี่เมตรเนี่ยฮะมันได้กี่เมตรแล้วไหนปีนขึ้นไปดูหน่อยดิ
อันนี้กี่เมตรอ่ะ 78,000เราเล่นมาไกลเลยเหรอทำไมเราเล่นไกลจังมันมีให้หมุนด้วยอ่ะไหนหมุนดิ
สะพานหรือเปล่า
ไหนลองหมุนดิ
มีเวลานับถอยหลังด้วยเจ้าต่อ
อ๋ออย่าบอกนะว่า
ชัดเลย
สู้กับ
ชัดเลย
เฮ้ยมันมาแล้วข้างหลัง
โอ้ยข้างหลังมาเพียบเลย
นี่ไงข้างหลังเหรออียิงมันยิงมัน นี่ไง
ยิงไว้ยิงไว้
อ้าวเจ้าคาวบอย
อุ้ยมาแล้วเต็มเลยแผ่นเหล็กไม่มีเลย
ไม่ได้นั่งถามแผ่นเหล็กอีกจะตายกันอยู่แล้ว
เออ
ไปด้วยหมีตาย
เอาแย่แล้วโอ้
เจ้าหมีแล้วซอมบี้เป็นพวกเดียวกันเหรอเนี่ย
ใครมีแผลบ้าง
มาที่กองฉันมาที่กองฉัน
โอเคใช่ไหมได้ฉันกำลังวิ่งไปอยู่เช้าแล้วเช้าแล้วไม่
รอดมารอดมา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ตอนนี้ฉันเกิดไม่ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
เก็บกล่องแล้วเก็บอาวุธโอเค
นี่ไงผ้าพันแผลผ้าพันแผลนี่ไง
ผ้าพันแผล
เฮ้ยหนีได้แล้ว
ชนะแล้ว
ชนะแบบงงๆ